大家好ค่ะ เนื่องด้วยนะคะ ตอนนี้ใช่ไหมคะ มีประเด็นร้อนของน้องแตงโมนั่นเองนะคะ เดี๋ยววันนี้ค่ะ เราจะมาเรียนรู้คำศัพท์ภาษาจีนเกี่ยวกับข่าวข่าวนี้กันนะคะ โดยที่เราจะไม่ดราม่าหรือว่าไปแตะอะไรเกี่ยวกับตัวข่าวนี้นั่นเองนะคะ ค่ะสำหรับคำว่าข่าวในภาษาจีนนะคะ เคยสอนไปแล้วนะคะ คือคำว่าชินเหวินชินเหวินนั่นเองค่ะค่ะ และประเด็นของในข่าวนี้ก็คือ ได้กล่าวว่าน้องเนี่ยได้ไปนั่งเรือใช่ไหมคะคำว่านั่งเรือนะคะ ในภาษาจีนกลางนะคะ ให้เราค่ะใช้คำว่า坐船坐船คำนี้ก็คือคำว่านั่งเรือนั่นเองนะคะ และในข่าวก็บอกว่าน้องตกลงไปในแม่น้ำนั่นเองนะคะ ถ้าเราต้องการพูดคำนี้นะคะ เราสามารถนะคะใช้คำว่าเตี่ยวเฉียเหอเตี่ยวเฉียเหอก็คือตกลงไปในแม่น้ำนั่นเองนะคะ ทีนี้เมื่อน้องตกลงไปในแม่น้ำเนี่ยก็ได้มีการแจ้งเจ้าหน้าที่ต่างๆ ให้ช่วยกันหานั่นเองนะคะคำว่าค้นหาหรือว่าหานะคะ ให้เราค่ะใช้คำว่า寻找寻找คำนี้นั่นเองนะคะค่ะแต่ว่าในการค้นหาเนี่ยก็หากันนานมากประมาณ 2 วันได้เลยใช่ไหมคะ 40 กว่าชั่วโมงเนี่ยสุดท้ายแล้วก็คือพบค่ะถ้าเราจะใช้ประโยคนี้นะคะว่าสุดท้ายพบแล้วนั่นเองนะคะ เราสามารถใช้คำว่า最后找到了最后找到了ก็จะแปลว่าสุดท้ายพบแล้วนั่นเองนะคะ แต่ในขณะที่พบน้องนั้นน้องนะคะก็ได้เสียชีวิตหรือว่าลาจากโลกนี้ไปแล้วนั่นเองนะคะคำว่าเสียชีวิตนะคะ ให้เราค่ะใช้คำว่า过世了过世了ก็แปลว่าจากไปแล้วนั่นเองนะคะ ดังนั้นสำหรับเหตุการณ์ในครั้งนี้นะคะ ก็คือไม่มีปาฏิหาริย์ใดๆเกิดขึ้นนั่นเองนะคะสำหรับคำว่าปาฏิหาริย์นะคะ เราจะใช้คำว่าฉีจีฉีจีดังนั้นถ้าไม่มีปาฏิหาริย์เราก็จะใช้คำว่า没有奇迹没有奇迹นั่นเองค่ะ และสุดท้ายนี้นะคะ ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของน้องด้วยนะคะ ค่ะสำหรับคำคำนี้ถ้าเราอยากจะพูดด้วยการแสดงความเสียใจกับครอบครัวของน้องนะคะ เราสามารถใช้คำว่า 节哀顺变节哀顺变ก็ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งกับครอบครัวของน้องด้วยนั่นเองนะคะค่ะและวันนี้นะคะก็ได้เรียนรู้คำศัพท์ภาษาจีนเกี่ยวกับเหตุการณ์ในครั้งนี้นั่นเองนะคะค่ะวันนี้นะคะถ้ารู้สึกว่าเพจนี้ฟังแล้วให้ประโยชน์มีความรู้นะคะอย่าลืมนะคะช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้ครูด้วยนะคะแล้วกลับมาพบกับความรู้ดีๆด้านภาษาจีนกลางที่เพจนี้ค่ะครูฉิงพูดจีนได้คุณก็พูดได้ค่ะสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะคะทุกคนใจเจนค่ะสวัสดีค่ะ